Shooting stars. Didn't even get to cross.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้จะมาอยู่กับเกม Resident Evil 4 กับเหมือนเดิมนะ ก็ part ที่แล้วได้บอกไปแล้วนะว่าจะเจอกับอะไรมั่งนะ วันนี้เราก็จะมาเจอกับพวกมันกัน เดี๋ยว reload ก่อน โอเค ตรงนี้มีของให้เอาใช่ไหม เปิดฟันมา กระสุนเมื่อกี้น่าจะเป็น ลูกกระสุนปืนอะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะใส่กับปืนอะไรได้นะ ลูกกระสุนอันนี้ โอเค เจอกล่องอีกแล้ว โอ้กระสุน TMP ไปได้ไหม อ๋อ มันเป็นไฟ เราต้องหาที่ดับไฟใช่ไหม แล้วไปที่ไหน อุ้ย มาได้เยี่ยงไร โอ้โห ปรสิตซะด้วย The fuck The fuck โอ้ปรสิต2โอ้โห งี้ไม่ไหวแล้ว เราต้อง มีการลองของสนามนะ เอ้ย มันเข้ามาใกล้แล้วปลา โบ๊ะแตกไป2 เหลือ1 TMP ไม่ใช้ ใช้นี้แล้วกัน ตาย โอเค เก็บของ เมื่อกี้ที่เก็บของก็เห็นประตูอยู่น่าจะ ลงได้ เดี๋ยว It lock อ๋อ อาคี นี่ไง อาคี to open มันให้ไปหากุญแจมันนะ แล้วออกกุญแจอยู่ไหน น่าจะอยู่แถวนี้แหละ ลองหาดู ไม่มี ไม่มี อ่ะ ขึ้นอะไร อ๋อ กุญแจซ่อนอยู่ที่ภาพนะ โอเค กูเข้าใจแล้ว แล้วเราก็จะอาจจะลงไปเจอไอ้ตัวกรงเล็บนะ เพราะ part ที่แล้วก็มีรูปมันขึ้นใช่ไหม โอเค ไปกันเลย เราไม่หวั่นนะ รอ ก็น่าจะให้แอดลี่ลงไปข้างล่างด้วยแหละ เหมือนจะเป็นกองเชียร์ให้ผมนะ โอ้ มีกล่อง มีกล่อง ตัวนี้นี่ผมจัดชุดใหญ่ให้เลย นี่ ลูกซอง ผสมแป๊บ สีเหลือง ผสมกัน โอเค ได้แหวนมา มันตื่นแล้วใช่ไหม ยังไงยังไง เซ่ เอ้ย ชิบหายแล้วเอ้ย อุ้ย เฉียดไปเฉียดไปนั่นไง ยิงหลังยิงหลัง เรารู้เราเห็นปรสิตอยู่ข้างหลังนาย อะไรโอ้อ๋อทำไมวิ่งมาแค่นั้นน่ะ เหลือสุดเอา แล้วมึงหันซ้ายหันขวาทำไมครับ เอาเก็บกรงเล็บด้วยอย่างนี้ต้องลองของ อ๋อมันตามเสียงถ้าเราวิ่งอย่างนี้มันจะได้ยินเสียงนะโอเค เสร็จกูละมึงเอ้ย เออ เออ โอ้ยเฉียดหลัง อุ้ย เอ้ยทำไมโดนอ่ะ เอ้ยทำไมโดนอ่ะ มึงมองเห็นไหมเนี่ย โหเมื่อกี้นี่โดนเต็มๆเลย นังเอื้อเลยอ่ะ โอเคกินไปลีออน เดี๋ยว จัดชุดใหญ่เขาซะหน่อย เค้กมันเกิดน้องเอ้ย ปุ้มโอ้โหโอ้โหหมอบเลยทีเดียว นี่ต้องจัดชุดใหญ่เขาซะหน่อย มาเซ่มึงหมอบใช่ไหม อุ้ยใช่ไหม อุ้ยโอ้โหเฉียดไปนิดเดียว นี่ไงนี่ไง อ๋อเดินถอยหลังมันจะไม่ได้ยินเสียงนะ ชิบหายเดินข้างหน้าอ๋อ เดินข้างหน้าอย่างงี้มึงไม่รู้เหรอเสร็จเสร็จเสร็จอุ้ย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  เรารู้สูตรแล้ว นี่ไง เอาเซ่เอาเซ่ แน่กูรู้มึงจะต้องตามเสียง หรือโป๊ะมาทางนี้ก็ เสร็จเลยไอตัวนี้ทำไม easy อย่างนี้เนี่ย เออโบ๊ะไม่ถูกหรอกครับพี่ นี่ไง ไม่เจ็บเหรอ ไม่ล้มเลยเหรอ ไม่ถูก อุ้ยใส่แม็กใส่แม็กใส่แม็ก ผมไม่ได้ยินเสียงด้วย สุดยอดใช่ไหม จึ๊กติดเอาไม่ติดกระแพงเหรอ อุ้ยอุ้ยเฉียดเฉียดเฉียด มีการตบด้วยนะ เฮ้ย แสดงว่าใครเข้าใกล้ระยะ10 เมตรนี่ อาจจะมีถูก อาจจะมีถูกอาจจะมีถูกโอเคงั้นเราเดินอย่างนี้ดีกว่าถ้าหลบอย่างนั้นมันได้ยินเสียง โบ๊ะเข้าให้ เฮ้ยหลบ อันแน่ทำอะไรอ่ะ เอ๊ะหลบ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  ไม่ไหวแล้วนี่เลย เพื่อความแรงของเรานะครับ ใส่ไปแม็ก โอเค เฮ้ย มันเดินแล้ว เราซุ่มได้นะงานนี้ เสร็จผมแหละ เสร็จผมแหละ โอเค หันไป โอ้ย น่าเกลียด โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย ปิงดูดเลือด เกมนี้มี โอ้โห ตายเลยนัดเดียว อยู่เลยงานนี้ โอเค 75,000 โอเคครับ มีคันโยก ตอนนี้ไฟดับแล้ว ลูกซองเลยเลยดีกว่านะ ไป ตามมานี่แอดลี่ เราไปกันดีกว่า โอเค ข้างหลังไม่มีใครใช่ไหม โอ้ ข้างหน้านี่ไงมีเลย นี่ไงหนึ่งดอก อ๋อ ไม่ร่วงเหรอ ไม่ร่วงเหรอ ไปต่อ เอาข้างหลังก็มีอีก นี่ไง โอเค มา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  พ่อจะใส่ร่วง เอาไม่ถูกด้วยยะเกะ นี่ไง โล่มีไว้ทำไม อย่ามาบัง น่ามีโลบ อะไรครับ อะไรครับ เอาสิ เอาสิ พ่อตาม เป็นพ่อตามมาก่อนมึง โอเค เอลลี่ อุ้ยโดนเลย มึงยิงแอดลี่กูเหรอ ไม่ได้ระวัง แขนนี้มีชำระครับ นี่ไง นี่ไง หนึ่งดอก สองดอกตาย ซ้ายมีไหม ซ้ายมือมีไหม มึงดู อ๋อไม่มี โอเค ทำไม นั่งลง นี่ไง โอเค ตามมาแอดลี่ แอชลี่ เธอช่างสวยเหมือนนางฟ้า โอเค ก็จบแล้วนะกับ ครั้งแรกของเรา ว่าด่านนี้งั้นเหรอ มาเลย ไหมกลัว เวลคัม ซื้ออะไรดีไหม ไหนมี เอ้ย ลูกโม่ โอ้โห อยากได้มานานแล้วปืนนี้ โอเค ผมอัพลูกโม่ ลูกโม่ดีกว่านะ ลูกโม่คืออะไรวะ TMP อย่าเพิ่งแล้วกัน ลูกโม่ดีกว่า ลูกกระสุน มีเท่าไหร่อัพให้หมดครับ ลูกโม่เรา ปืนนี้เป็นปืนในตำนานเลยนะ ผมชอบปืนนี้มากเลยครับ โอเค อันนี้อัพ นี่ขาย เฮ้ย TMP ถึงจะรั่วแต่ก็ไม่แรงงั้นขายทิ้ง กระสุน TMT นี่ TMP ก็ขายทิ้งเหมือนกันแล้วกัน โอเค โอ้โหมันมีตั้ง100นัด แล้วมันกี่อันเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปขายทิ้ง โอเค ขายครับหน้ากาก ได้ตังค์มา100,000ก็ อัพเลย อย่ารอ อย่ารอ โอเค โอ้หมด นี่อัพได้ แกหมดละเงิน มันคิดกันซื้ออะไรกระสุนไง นี่ มาเลยครับกระสุนลูกโม่ แม็กกันนั่นเหรอ แม็กนัม อ๋อมันชื่อแม็กนัม โอเค ผมจะเรียกชื่อ ไม่เรียกแล้วนะ ลูกโม่เรียกว่าแม็กนัมแล้วกัน โอเค แอดลี่ถูกจับได้ไง มี โอ้โห มีกรงเล็บเฝ้า2ตัว ตัวเดียวนี่กูว่ายากแล้วนะ นี่มึง2ตัวเลยเหรอ มา เจอของหนักกูหน่อย 1นัด 2นัด เสียวหลังชิบหายเลย เดี๋ยว มีจริงด้วย โอ้ 2ตัว ชิบหาย ดี พวกนี้ไม่รู้ มึงมานี่ นี่ไง ข้างหลังว่าน่าจะรู้แหละ นั่นไง เสียง มาละ เดี๋ยว โบ๊ะ ตามเสียงใช่ไหม โถ ยิงหน้ากากว่าได้ ต้องยิงตัวที่อยู่ข้างหลังจริงเหรอ นี่มันปิงดูดเลือดชัดๆ แม่ง ปิงดูดเลือดอยู่ติดอยู่หลังอ่ะ เดี๋ยวเราช่วยเอาออกให้นะ ปิงดูดเลือด ชิบหาย ปิงดูดเลือด ปิงดูดเลือด ปิงดูดเลือดฟันใหญ่เลย ทำไม นี่คือความ อ่อนแอหรือว่าเป็นจุดบกพร่องนะ ขอโทษครับ พูดติด เอ้ย พูดผิด เป็นจุดบกพร่องของไอ้เจ้าตัวนี้นะ ก็คือไม่ได้ยินเสียง ฉะนั้นเราเดินเบาๆ เราก็ชนะมันได้นะครับ สเตล สเตล โอ้ ตัวนี้ไม่เอา ใกล้ๆก่อนเลย เดี๋ยวมันฟัน เฮ้ย เอาดิ เอาจริงดิ เอาจริงดิ เดินตามหลังยังชนะได้เลยเนี่ยงานเนี้ย ลองระเบิดแฟลชดิอ๋อไม่เอาดีกว่า เอาไว้ใช้กับ โอ้ ชิบหายแล้วลืมไปว่าห้ามวิ่ง ถอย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  เวิร์บหนึ่งตัว ทำอะไร ทำอะไร อีหมาอีกตัวหนึ่งรู้ ไม่ได้แดก รอเล็งเลยครับ เอาสิ เอาสิ นี่ไงหนึ่งนัด หมอบไปซะ สองนัด สามนัด เอ้ย ทำไมยิงไม่ถูกเลยตาย อ๋อ แสดงว่าปืนนี้ แรงใช้ได้นะ โอเค เก็บของให้หมด หมดแล้วทุกตัว easy เลยงานนี้ ของหมดก็เสร็จเรา โอเค เดี๋ยว มีอะไรมั่ง มีแค่กระสุน TMP แค่50 นัด เฮ้ย นี่มันสมุนไพรสีแดง กัญชาจ้า นี่ไงเจอละ ผสมไป นี่ก็ผสมไป ไหนวะ โอเค มีอะไรให้เก็บไหมเนี่ย ทุกด่านต้องมีเพชรเนาะ ลืมไป เราจะมานั่งหาเพชรกันดีกว่า เอานั่นไงเห็นแล้วระยิบระยับ ช่างอลังการเหลือหลาย นี่ไง โอเค ล่วงละ เดี๋ยว ตรงนี้มีทางเข้า ฉะนั้น เข้าไปดูหน่อย อะ อะไร เห็นนะ โอเค เก็บของให้หมด ได้ละ เดี๋ยวต้องผสมละ โอเค ไปดีกว่า เอ้า Open เอาต้องหาคีย์ด้วย แล้วกุญแจอยู่ เอ้า มาไง นี่ไหม นู่นไงมาเพียบเลย โอ้โห มาไงกันหรือ เจ๊เอ๋ เอายิงไม่ถูกด้วย นี่ไง โอ้โห อย่าดูถูกนะเว้ย ทำไม เล็งใครเหรอ ตาย โอเค จะไปไหน หมอบลง นี่คือคำสั่ง นี่ไง เอาไม่ตายด้วย จัดให้เลย อึดหนักใช่ไหม นี่ นี่ นี่ไง ตาย โอเค เอ้ยโอ้ย ตามมาแต่เมื่อไหร่ ที่หมายแล้วแม่งหมดโอ้ย ไอ้หน้าแม่งก็ หนักอ้าวชิบหาย ปรสิต อย่านะเว้ย ป่าสู้นะเว้ยป่าสู้นะเว้ยเอาไม่ถูก นี่ไงนี่ไง เรียบร้อย โอเคไปต่อเลยดีกว่า ก็ผ่านแล้วนะครับโอ้โห easy เลย อ้าวมาแล้ว ก็โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ See you again, have a nice day and good luck to you แล้วเจอกัน part หน้าครับผม
You know the way ain't back. You just crash right into me, but it's not so easy.